สวัสดีค่ะ นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตร ผู้ช่วยสาธารณสุข ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกนิกาเรืองเดชชาวสวนศรีเจริญ จากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อขยะมูลฝอย หัวข้อในการบรรยายประกอบด้วยความหมายและก็นิยามศัพท์ที่เกี่ยวกับขยะมูลฝอย สถานการณ์ขยะมูลฝอย ของประเทศไทย และแหล่งกำเนิดของขยะมูลฝอยนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม เมื่อนักศึกษาศึกษาในบทนี้จบแล้วนักศึกษาสามารถอธิบายความหมายของนิยามศัพท์เกี่ยวกับขยะมูลฝอยได้อย่างถูกต้อง 2. อธิบายถึงประเภทของแหล่งกำเนิดของขยะมูลฝอยได้ถูกต้อง 3. อธิบายถึงสถานการณ์ขยะมูลฝอยของประเทศไทยได้ หัวข้อแรกนะคะ ความหมายและนิยามศัพท์เกี่ยวกับขยะมูลฝอย คำว่าขยะมูลฝอยตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ. 2535 มูลฝอยหมายความว่าเศษกระดาษ เศษผ้า เศษอาหาร เศษสินค้า ถุงพลาสติก ภาชนะที่ใส่อาหาร เถ้า มูลสัตว์ หรือซากสัตว์ รวมตลอดถึงสิ่งอื่นใดที่เก็บกวาดจากสถานที่ต่างๆ เช่นถนน ตลาดที่เลี้ยงสัตว์ หรือที่อื่นๆ ดังนั้นคำว่าขยะหรือมูลฝอยหรือขยะมูลฝอย เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน สามารถใช้ทดแทนกันได้ คำว่ามูลฝอยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า solid waste มีความหมายครอบคลุมกว้างขวาง ซึ่งอาจหมายถึงและรวมถึงของเสียหรือวัสดุเหลือใช้ที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ หรือกระบวนการผลิตทางเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม เช่นมูลฝอยในชุมชน มูลฝอยหรือของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม มูลฝอยติดเชื้อจากโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลเป็นต้น มลพิษที่เกิดจากขยะมูลฝอย waste pollution หมายถึงสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมอันเนื่องมาจากขยะมูลฝอย เช่นการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำและการเกิดกลิ่นเน่าเหม็นจากกองขยะ ส่วนที่พักมูลฝอยหมายถึงอุปกรณ์หรือสถานที่ที่ใช้สำหรับเก็บกักมูลฝอยเพื่อรอการขนย้ายไปยังที่พัก รวมของขยะมูลฝอย ส่วนที่พักรวมมูลฝอยหมายถึงอุปกรณ์หรือสถานที่ที่ใช้สำหรับเก็บกับ มูลฝอยเพื่อรอการขนไปกำจัด ส่วนการจัดการมูลฝอยหมายถึงหลักการในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการทิ้งขยะมูลฝอย เริ่มต้นจากการเก็บ การรวบรวมมูลฝอย การขนถ่าย และการขนส่ง การเปลี่ยนแปลงเพื่อการใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย และการกำจัดมูลฝอย ซึ่งเป็นกระบวนการสุดท้าย โดยจะต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดในทางสุขอนามัย ทัศนียภาพ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการยอมรับทางสังคมร่วมด้วย การจัดการขยะมูลฝอยโดยใช้หลัก 3RS หมายถึงการจัดการขยะโดยใช้หลักการ Reduce Reuse และ Recycle ซึ่งประกอบไปด้วย Reduce หมายถึงการลดการใช้ คือลดระดับการใช้ผลิตภัณฑ์โดยควบคุมปริมาณการใช้ให้อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อลดการใช้อย่างฟุ่มเฟือย เลือกใช้เท่าที่จำเป็น ใช้สินค้าที่มีอายุการใช้งานนาน ตัวอย่างของ Reduce เช่น การใช้วัสดุ ใช้ถุงเติมน้ำยาซักผ้าหรือถุงเติมน้ำยาล้างจาน อันนี้จะเป็นลักษณะตัวอย่างของการ reduce ส่วน reuse หมายถึงการนำกลับมาใช้ เป็นการนำสิ่งของที่ใช้แล้ว ให้สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำหลายๆ ครั้งได้อีก เช่นการนำขวดกาแฟมาใช้ใส่ของหรือใส่เครื่องดื่มได้เป็นต้น ซึ่งกระบวนการของ reuse เนี่ยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้ไม่ได้ผ่านกระบวนการแปลงรูปหรือเปลี่ยนรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาใช้ ส่วน recycle หมายถึงการนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ได้โดยผ่านกระบวนการแปรรูปเปลี่ยนแปลงไปจากสภาพดั้งเดิม เช่นการนำเศษกระป๋องอลูมิเนียมมาหลอม แล้วขึ้นรูปเป็นวัสดุอุปกรณ์อลูมิเนียมอื่นๆต่อไปเป็นต้น ดังนั้น รีไซเคิลต้องผ่านกระบวนการแปลงรูปของใช้ เช่น ขวดมีการหลอมใหม่ ขวดแก้วนำมาหลอมใหม่ หรือว่าถุงพลาสติกนำมาหลอม แล้วทำใส่สีลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะความแตกต่างระหว่าง reuse กับ recycle reuse ผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้เข้ากระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะต่อไปความหมายของขยะอันตราย Hazardous Waste หมายความถึงขยะที่มีองค์ประกอบหรือที่มีการปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ ซึ่งได้แก่ วัตถุระเบิด วัตถุไวไฟ วัตถุมีพิษ วัตถุที่ทำให้เกิดโรค วัตถุกัมมันตภาพรังสี วัตถุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม วัตถุที่มีฤทธิ์กัดกร่อน วัตถุที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง วัตถุอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเคมีภัณฑ์หรือสิ่งอื่นใดที่อาจทำให้เกิดอันตรายแก่บุคคล สัตว์ พืช ทรัพย์สิน หรือสิ่งแวดล้อม เช่นถ่านไฟฉาย หลอดฟลูออเรสเซนต์ ซากแบตเตอรี่ ซากเครื่องใช้ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ ยาที่หมดอายุ ภาชนะบรรจุสารกำจัดศัตรูพืช กระป๋องสเปรย์บรรจุสารเคมีเป็นต้น ดังนั้นขยะอันตรายหรือมูลฝอยอันตรายจะรวมยาที่หมดอายุด้วย ส่วนการคัดแยกขยะ Waste Separation หมายถึงกระบวนการหรือกิจกรรมจัดแบ่งหรือแยกขยะออกเป็นประเภทต่างๆ ตามลักษณะองค์ประกอบ เช่นแก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะอลูมิเนียม โดยใช้แรงงานคนหรือเครื่องจักรก็ได้ เพื่อการนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ หรือใช้ประโยชน์ทางพาณิชย์ สามารถดำเนินการแยกได้ตั้งแต่แหล่งกำเนิดขยะ คือต้นทาง ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยการคัดแยกขยะ ถ้าจะมีประโยชน์อย่างแท้จริงก็คือการคัดแยกตั้งแต่ต้นทาง การจัดวางภาชนะที่เอื้อต่อการคัดแยกได้อย่างเหมาะสม และการมีระบบรวบรวมกำจัดหรือนำไปใช้ประโยชน์ตามประเภทขยะแต่ละชนิด ส่วนการจัดการมูลฝอยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมายถึงการจัดการมูลฝอยอย่างถูกสุขลักษณะ และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม เช่นการนำมูลฝอยไปทำปุ๋ยหมัก ผลิตก๊าซชีวภาพ นำไปเลี้ยงไส้เดือนเป็นต้น โดยไม่ใช้วิธีการเผาขยะ การฝังกลบ การทิ้งไว้บนดิน หรือการทิ้งลงแม่น้ำลำคลองหรือที่สาธารณะ ต่อไปเป็นสถานการณ์ปริมาณมูลฝอยของประเทศไทย จากภาพที่ 1 จะเห็นว่าเป็นปริมาณมูลฝอยที่เกิดขึ้นระหว่างปี พ.ศ. 2562 ถึง พ.ศ. 2566 ข้อมูลนี้ใช้ข้อมูลจากรายงานสถานการณ์ที่กำจัดขยะมูลฝอยของประเทศไทย ปี พ.ศ. 2566 จะเห็นว่าในช่วงปี 2563 ถึง 2565 ปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นของประเทศไทยนั้นมีปริมาณลดลง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้มีการจำกัดในเรื่องของการเดินทาง การเคลื่อนย้ายไม่จำกัดในเรื่องของการท่องเที่ยว ดังนั้นทำให้ปริมาณขยะมูลฝอยของประเทศไทยนั้นลดลง แต่จะเห็นว่าแนวโน้มของขยะมูลฝอยกลับมาเพิ่มขึ้นในปี 2566 เมื่อเทียบกับปี 2565 เนื่องจากเป็นช่วงของการผ่อนคลาย เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ลดลง จึงมีการเปิดประเทศกระตุ้นการท่องเที่ยว ทำให้จำนวนของผู้ท่องเที่ยวหรือการเคลื่อนย้ายของประชากรระหว่างจังหวัด หรือประชากรจากต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวภายในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับในช่วงของการกักตัว ประชาชนมีรูปแบบของการซื้อสินค้าหรือการบริโภคที่เปลี่ยนไป มีการสั่งสินค้าออนไลน์ทำให้มีการ ห่อหุ้มสินค้าด้วยพลาสติกหนา ดังนั้นตั้งแต่ปี 2565 ถึงปี 2566 มีแนวโน้มว่าขยะพลาสติกจะเพิ่มขึ้น ด้วยประกอบกับเรื่องของการผ่อนผันในเรื่องของการใช้ ส่งเสริมเรื่องของการลดพลาสติก ก็ได้ลดมาตรการนั้นลงทำให้ปริมาณขยะได้กลับมาเพิ่มพลาสติกเพิ่มสูงขึ้น เมื่อนักศึกษาเห็นในตารางที่ 1 ปริมาณและอัตราการเกิดขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในปี 2562 ถึง 2566 จะเห็นว่า นะคะ ก็มีลักษณะเช่นเดียว กับ แผนภาพที่ 1 นะคะ จะเห็นว่าปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น ในปี 2563 และ 2564 มีแนวโน้มที่ลดลงเมื่อเทียบกับปี 2562 เนื่องจากปี 2563 เป็นปีที่เริ่มต้นของการแพร่ระบาดของโควิด -19 และปี 2564 ก็ยังอยู่ช่วงสถานการณ์ปิดประเทศนะคะ และพอมาเริ่มปี 2565 จะพบว่าแนวโน้มของปริมาณขยะเพิ่มขึ้น นะคะ รวมทั้งอัตราการเกิดด้วยนะคะ ปี 2566 ก็มีแนวโน้มที่ ทั้งปริมาณขยะและอัตราการเกิดขยะมูลฝอย นะคะ ก็เพิ่มขึ้น ในเรื่องของอัตราการเกิดขยะมูลฝอย เราจะคิดในอัตราส่วนที่เรียกว่ากิโลกรัมต่อคนต่อวัน ซึ่งในส่วนนี้อาจารย์จะอธิบายอีกครั้งในเรื่องของการหาปริมาณขยะนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของอัตราการเกิดขยะมูลฝอยของประเทศไทย ก็จะมีแนวโน้มเช่นเดียวกับปริมาณขยะที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ก็จะมีพอแนวโน้มว่าอัตราการเกิดขยะในปี 2566 เพิ่มสูงขึ้น ส่วนสถานการณ์ปริมาณเกิดขยะมูลฝอยของประเทศไทยจำแนกรายภาค จะเห็นว่า ภาคที่มีอัตราการเกิดขยะมากที่สุดคือภาคกลาง แต่เมื่อเปรียบเทียบอัตราการเกิดขยะของจังหวัดเพียงจังหวัดเดียวคือกรุงเทพมหานคร จะพบว่า มีปริมาณการเกิดขยะและอัตราการเกิดขยะสูงกว่า ภาคอื่นๆ เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรแล้ว ดังนั้นแสดงให้เห็นว่ากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย เป็นแหล่งที่ก่อให้เกิด ปริมาณขยะและอัตราการเกิดขยะมากกว่าภาคอื่นๆ แสดงให้เห็นถึงแนวทางว่าเราจะต้องส่งเสริมการลดปริมาณขยะในเขตเมืองหลวงให้ได้ ส่วนสถานการณ์การจัดการขยะมูลฝอยของประเทศไทยในปี 2566 จะเห็นว่า ขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น จะมีการจัดการถูกต้องเพียง 72% อีกประมาณที่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ จะกำจัดไม่ถูกต้อง โดยวิธีการที่ก็คือมีทั้ง ไปเทกองหรือการไปเผากลางแจ้ง นะคะ และจะเห็นว่าสถานการณ์จัดการเองที่แหล่งกำเนิดมีถึง 8% นะคะ ขยะถูกเก็บขนแค่ 20.15 ล้านตันหรือ 74% เท่านั้น แล้วก็มี 4.8 ล้านตันหรือ 18% จะมีการคัดแยกและใช้ประโยชน์ก่อนถูกเก็บขน ส่วนขยะที่ถูกกำจัดเนี่ยนะคะ ก็พบว่าฝังถูกกำจัดอย่างถูกต้องโดยการฝังกลบตามหลักสุขาภิบาล เผาในเตาเผาผลิตพลังงานและทำปุ๋ยหมักเนี่ยเพียง 38% และกำจัดที่ไม่ถูกต้องอีก 20% ก็คือการเทกองเผากลางแจ้ง หรือเอาเผาขนาดเล็กที่ไม่ถูกสุขลักษณะยังทำให้เกิด มลพิษทางอากาศเกิดขึ้น อันนี้เป็นสถานการณ์เรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยของประเทศไทย สรุปได้ว่า เรายังมีปริมาณขยะอีกมากกว่า 20% ที่ยังกำจัดไม่ถูกต้อง และอีกประมาณเกือบ 30% ที่ถูกนำไปเลยค่ะถูกเก็บโดยรถขนขยะขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็คืออบต.หรือเทศบาล ยังมีบางพื้นที่ที่ยังไม่สามารถจัดเก็บขยะหรือจากบ้านเรือนหรือกำจัดที่ถูกต้องทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะในพื้นที่ชนบทหรือกึ่งชนบทบางพื้นที่เนี่ยมีการเทกองเผากลางแจ้งนะคะเกิดขึ้น ซึ่งนำมาซึ่งมลพิษทางอากาศหรือมลพิษทางดิน รวมทั้งมลพิษทางน้ำ ส่วนสถานการณ์การจัดการขยะมูลฝอยของประเทศไทย กับเมื่อเทียบกับขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยนะคะ การจัดเก็บขยะที่เกิดขึ้นเนี่ยพบว่ามีแนวโน้มว่าจะมีการจัดเก็บขยะที่เพิ่มมากขึ้น แต่ในเรื่องของการจัดการที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง จะเห็นว่าในปี 2566 มีขยะที่เกิดขึ้น นะคะ เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย 26.95% เนี่ยพบว่า มีการนำกลับมาใช้ประโยชน์เกิดขึ้นแค่ 9.31 มูลฝอยที่ถูกกำจัดถูกต้อง 10.17 ร้อยละ 10.17 นะคะ และกำจัดอย่างไม่ถูกต้อง มีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันคือร้อยละ 7.47 อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ให้เห็นว่าเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยที่ถูกต้องของประเทศไทยยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ ต่อไปเป็นสถานการณ์ปริมาณขยะมูลฝอยของโลก นะคะ จากภาพนักศึกษาจะเห็นว่า ขยะมูลฝอย นะเขาเรียกว่าขยะมูลฝอยชุมชน นี่คิดแค่ขยะมูลฝอยที่จัดเก็บได้เนี่ยเกิดขึ้นปีละประมาณ 2.1 พันล้านตัน นักศึกษาลองจินตนาการนะคะ หมายความว่าขยะที่เกิดขึ้นของทั่วโลกเนี่ย เพียงพอที่จะถมสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิกได้ 822,000 สระ แสดงว่าปริมาณขยะที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ย สูงมากๆ มีจำนวนมากนะคะ แล้วก็ร้อยละ 46% เนี่ยถูกกำจัดทิ้งอย่างไม่ยั่งยืน นะคะ เกือบครึ่งเลยนะคะ และก็มีเพียงแค่ 16% เท่านั้นที่ถูกนำไปรีไซเคิลในแต่ละปี ดังนั้นสถานการณ์การจัดการขยะมูลฝอยของโลกเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาเช่นเดียวกับประเทศไทย ก็คือยังไม่สามารถที่จะลดปริมาณขยะหรือกำจัดเมื่อขยะเกิดขึ้นแล้วกำจัดที่ถูกวิธีก็ยังมีปัญหา นะคะ ส่วนสถานการณ์ปริมาณขยะมูลฝอยของโลกแยกรายประเทศจะพบว่า นะคะ จีนและอินเดียเนี่ย มีสัดส่วนนะคะการเกิดขยะมาก นะคะเป็นอันดับหนึ่งก็คือในส่วนของจีน เนื่องจากเขามีประชากรมาก อินเดียก็มีประชากรมาก แต่เรามาดูสิคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีประชากรแค่4นะคะร้อยละ สัดส่วนคือ 4% ของประชากรทั้งโลก แต่สร้างปริมาณขยะถึง 11.5% นะคะ นั้นสรุปได้ว่าประเทศที่สร้างขยะมูลฝอยมากติดอันดับโลกคือประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ในอันดับ 10 ของโลก ครอบคลุมขยะในเขตเทศบาล ประกอบไปด้วยขยะพลาสติก ขยะอาหาร และขยะอันตราย ปริมาณขยะในเขตเทศบาลต่อหัวในสหรัฐอเมริกาสูงกว่าในอินเดียถึง 4 เท่า ขณะที่อินเดียมีประชากรมากกว่าสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนของประเทศในกลุ่ม G10 20 นะคะ ได้รับการจัดอันดับ ตามลำดับมานะคะ แม้ว่าจีนและอินเดียจะมีสัดส่วนประชากรรวมกันมากกว่าร้อยละ 36 ของประชากรโลก แต่ทั้งสองประเทศกลับสร้างขยะในเขตเทศบาลรวมกันร้อยละ 27 ของประชากรโลก ในทางกลับกันนะคะสหรัฐอเมริกามีสัดส่วนร้อยละ 4 ของประชากรโลก แต่กลับสร้างขยะในเขตเทศบาลถึงร้อยละ 12 หรือ 239 ล้านตันต่อปีของขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลของโลก และคิดเป็นพลเมืองอเมริกันเนี่ยสร้างขยะ 1 คนเนี่ยผลิตขยะมูลฝอยถึง 773 กิโลกรัมต่อปี นะคะซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงมาก ส่วนแหล่งกำเนิดของขยะมูลฝอยอยู่ที่ไหนบ้าง ก็แบ่งออกเป็นที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานและสถานศึกษา สถานที่ก่อสร้างและรื้อถอน สถานที่บริการสาธารณูปโภค สถานที่บำบัดของเสีย แหล่งอุตสาหกรรมและแหล่งเกษตรกรรมนะคะ ทีนี้อาจารย์อธิบายแหล่งกำเนิดของขยะมูลฝอยทั้ง 8 ประเภทตามลักษณะของการใช้ที่ดินดังนี้นะคะ ย่านที่พักอาศัย residential area เนี่ยพื้นที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญที่สุดของขยะมูลฝอย โดยมีส่วนทำให้เกิด มูลฝอยในเขตเทศบาลจำนวนมาก เนื่องมาจากกิจกรรมประจำวันของครัวเรือน องค์ประกอบและการจัดการขยะมูลฝอย แตกต่างกันไปแต่ละภูมิภาค โดยได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆ เช่น สถานะทางเศรษฐกิจและสังคม นโยบายของท้องถิ่น และความตระหนักรู้ของชุมชน ประเภทหลักของขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในพื้นที่อยู่อาศัยได้แก่ ขยะเศษอาหาร พลาสติก กระดาษ แก้ว และโลหะ โดยขยะเศษอาหารมักเป็นส่วนประกอบที่พบมากที่สุดจากแหล่งกำเนิดที่พักอาศัย แหล่งกำเนิดขยะมูลฝอยต่อไปคือย่านพาณิชยกรรม Commercial Area แหล่งที่มาของขยะมูลฝอยในพื้นที่เชิงพาณิชย์มีความหลากหลายและแตกต่างกันอย่างมาก ขึ้นอยู่กับประเภทของกิจกรรมเชิงพาณิชย์และที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ขยะมูลฝอยเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่มาจากสถานประกอบการ เช่นร้านอาหาร โรงแรม สำนักงาน ตลาดและร้านค้าปลีกต่างๆ แหล่งเหล่านี้มีส่วนทำให้เกิดขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลจำนวนมาก โดยประเภทและปริมาณของขยะมูลฝอยแต่ละประเภท ได้รับอิทธิพลจากลักษณะของกิจกรรมเชิงพาณิชย์ แหล่งกำเนิดขยะมูลฝอยแหล่งที่ 3 คือสถานที่ราชการและสถาบันการศึกษา หน่วยงานของรัฐและสถาบันการศึกษา ซึ่งมักเรียกกันว่าหน่วยงานด้านสถาบัน มีส่วนสำคัญในการก่อให้เกิดขยะมูลฝอย ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้จะผลิตขยะประเภทต่างๆ เช่น ขยะอินทรีย์ กระดาษ พลาสติก ขยะอิเล็กทรอนิกส์ และวัตถุอันตราย การจัดการขยะเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน แหล่งกำเนิดขยะมูลฝอยแหล่งที่ 4 คือเกิดจากการก่อสร้างหรือทุบทำลายอาคารสิ่งก่อสร้าง ขยะจากการก่อสร้างและการรื้อถอน ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดขยะมูลฝอยทั่วโลก โดยส่วนใหญ่เกิดจากกิจกรรมต่างๆ เช่นการขุด การก่อสร้าง การรื้อถอน การซ่อมแซม หรือการปรับปรุงอาคาร และงานโยธา ขยะประเภทนี้มีลักษณะเฉพาะคือมีปริมาณมากและมีองค์ประกอบที่หลากหลาย รวมถึงวัสดุต่างๆ เช่น คอนกรีต อิฐ ไม้ แก้ว โลหะ และพลาสติก การเกิด CDW มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการขยายของเมือง การเติบโตของประชากร และการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นแรงผลักดันกิจกรรมการก่อสร้างทั่วโลก และการจัดการและการรีไซเคิลขยะที่มาจากการก่อสร้างหรือการทุบทำลายอาคารสิ่งก่อสร้าง แหล่งกำเนิดขยะมูลฝอยประเภทที่ 5 เป็นขยะมูลฝอยจากพื้นที่สาธารณะที่รัฐดูแล หมายถึงขยะที่เกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานภาครัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งประกอบด้วย ขยะที่เกิดจากกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะ เช่นถนน สวนสาธารณะ ตลาด สถานที่ราชการ หรือสถานที่ท่องเที่ยว ขยะที่เกิดจากการทำความสะอาดเมือง การตัดแต่งต้นไม้ และการดูแลพื้นที่สาธารณะต่างๆ ขยะที่ทิ้งในถังขยะสาธารณะซึ่งตั้งอยู่ในที่สาธารณะต่างๆ เช่น ตลาดสด หรือโรงพยาบาล หรือสวนสาธารณะนะคะ แหล่งกำเนิดขยะมูลฝอยแหล่งที่ 6 คือขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นจากระบบบำบัดต่างๆ ขยะจากระบบบำบัดน้ำเสีย ตะกอนเสีย เป็นของแข็งที่แยกออกมาจากน้ำเสีย ระหว่างกระบวนการบำบัดกากตะกอนจุลินทรีย์ จากระบบบำบัดแบบชีวภาพ ตะกอนจากการตกตะกอนทางเคมี ซึ่งจะมีการกำจัดที่พิเศษออกไป ขยะจากระบบบำบัดอากาศ ฝุ่นและอนุภาคที่ดักจับได้จากระบบกรองอากาศ สารดูดซับที่ใช้แล้ว เช่น สารกัมมันตกร จากระบบบำบัดแบบเปียก ขยะจากระบบบำบัด น้ำประปา ตะกอนจากการตกตะกอน สารกรองที่ใช้แล้ว เช่นทราย ถ่าน หรือเรซิน น้ำทิ้งย้อนจากระบบการกรองในระบบประปา แหล่งกำเนิดขยะมูลฝอยแหล่งที่ 7 จากย่านอุตสาหกรรม ประกอบด้วยขยะอันตราย เช่นสารเคมี น้ำมัน โลหะหนัก และสารพิษต่างๆ ขยะทั่วไป เช่นพลาสติก กระดาษ และ วัสดุบรรจุภัณฑ์ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไฟฟ้า น้ำเสียจากกระบวนการผลิต และมลพิษทางอากาศจากการเผาไหม้และกระบวนการผลิต ก็จะก่อให้เกิดขยะมูลฝอยเช่นเดียวกัน แหล่งกำเนิดขยะมูลฝอยแหล่งสุดท้าย เกิดจากย่านเกษตรกรรม โดยขยะเหล่านี้มีหลายประเภท ประกอบไปด้วยเศษพืชและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ฟางข้าว เศษใบไม้ กิ่งไม้ และเศษพืชผลที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว ซึ่งในปัจจุบันนักศึกษาคงได้ยินว่าการกำจัดขยะประเภทนี้เป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ เนื่องจากการเผาไหม้ วัตถุ ขยะที่เกิดจากการเกษตรกรรมต่อไปคือบรรจุภัณฑ์ของสารเคมีทางการเกษตร เช่น ภาชนะบรรจุปุ๋ย ยาฆ่าแมลงและสารเคมีอื่นๆ พลาสติกที่ใช้ในการเกษตร เช่น พลาสติกคลุมดิน ท่อน้ำ และวัสดุเพาะปลูก ของเสียจากฟาร์มปศุสัตว์ เช่น มูลสัตว์ และวัสดุรองนอน ประเภทของขยะมูลฝอย ประกอบไปด้วยมูลฝอยจากการก่อสร้างหรือจากการรื้อถอน ได้แก่ เศษอิฐ เศษไม้ เศษโลหะ และเศษชิ้นส่วนของคอนกรีต ท่อน้ำ และวัสดุก่อสร้างอื่นๆ ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะเกิดการกีดขวาง มูลฝอยพิเศษ เป็นขยะมูลฝอยที่มีอันตรายอาจเป็นทั้งของแข็งและของเหลว เช่น ขยะมูลฝอยจากโรงพยาบาลที่ปนเปื้อนด้วยเชื้อโรค สารเคมี สารกัมมันตภาพรังสี เป็นต้น มูลฝอยที่เป็นกากจากการบำบัดน้ำเสีย เป็นขยะที่ผ่านขั้นตอนการบำบัดโดยแปลงสภาพจากของเหลวมาเป็นของแข็ง เช่น ตะกอนจากบ่อบำบัด และถูกรีดเป็นแผ่นตะกอน ถือว่าเป็นขยะชนิดหนึ่ง อาจมีเชื้อโรคหรือสารเคมีที่มีพิษปะปนออกมาด้วย ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ในส่วนที่นักศึกษาตั้งใจฟังในการบรรยายครั้งนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะมอบหมายนะคะ เวลาที่เหลือให้นักศึกษาได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ พบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปค่ะ